เอ้ยผมพยายามจะติดตามข่าวเพื่อจะรวบรวมข่าวแล้วมา แจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับเปิดไปคลิปไหนก็เจอแต่คลิปแม่ลีน่าจังด่า <laughs> โอ้โหแม่ลีน่าจังเปิดเลื่อนไปตรงไหนก็เจอแต่เสียงแม่ลีน่าจังนะฮะ <laughs> โอ้โหด่าได้สะเด็ดน้ำจริงๆนะครับทนายจะฟ้องแม่ลีน่าจังผมว่าร่างฟ้องไม่ถูก <laughs> ก็ไปให้ของลับด้วยเจ๊เอ๋กับแม่ลีน่าจังนี่ไม่รู้ว่าใครด่าเก่งกว่ากันนะครับเจอสองคนเข้าไปเนี่ยผมแม่งต้องแก้ไขปัญหาโดยเอาหัวโขกกระดานฮะ
แค่ไอ้ฮุนเซนมันพูดว่า ทหารไทย ยิง ลูกหินใส่ทหารเขมร มึงถึงกับเต้นเลยบอกจะตั้งกรรมการสอบ แต่ทำไมมึงจะต้องไปเดินตามทางที่ไอ้ฮุนเซนมันโพสต์ มึงก็รู้ว่ามันเป็น18 มงกุฎตกลงมึงเป็นนายกของใครไอ้ภูมิธรรม เวชยชัยไอ้ วันนี้ทหารแขนขาดมึงจะพูดอีกไหมว่าทหารเราประมาทไม่เดินระมัดระวังมึงไปเดินให้กูดูไอ้ภูมิธรรมไอ้ ตกลงเนี่ยมึงเป็นนายกของคนไทยหรือว่ามึงเป็นไส้ศึกขายชาติไอ้ภูมิธรรม
ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองนะครับท่านเรวัชจะไม่ยุ่งนะครับจะไม่วิจารณ์นักการเมืองนะครับจะไม่พูดถึงบุคคลนั้นบุคคลนี้ในทางที่อาจจะทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับส่วนคลิปนี้นะครับก็น่าจะเป็นเรื่องที่แบบพูดคุยกันในมุมที่คลายเครียดเนาะเพราะว่าท่านเรวัชเองนะครับท่านบอกว่าคือท่านนะครับพยายามที่จะไปหาข่าวคลิปนะครับคลิปไหนที่มันค่อนข้างที่จะเป็นไวรัลนะครับท่านก็จะไปเจอแม่ลีน่าจังเป็นส่วนใหญ่นะครับเจอคุณเอนะครับเจอเจเอนะครับท่านก็เลยมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องคลายเครียดนะครับเรื่องสนุกสนุกไปนะครับส่วนประเด็นทางการเมืองนะครับผมก็อยากให้แยกแยะหน่อยเนาะเพราะว่าปกตินะครับผมในฐานะที่เป็น FC ที่ติดตามท่านเรวัชนะครับท่านเรวัชท่านจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองนะครับไม่พูดเกี่ยวกับการเมืองไม่วิพากษ์วิจารณ์ใดๆเกี่ยวกับการเมืองนะครับผมเองนะครับในฐานะที่เป็น FC นะครับที่ค่อนข้างที่จะนำเสนอคลิปท่านเรวัชบ่อยนะครับก็อยากจะมาชี้แจงนะครับแล้วก็อยากมาช่วยอธิบายในส่วนนี้ด้วยนะครับ
เอ้ยผมพยายามจะติดตามข่าวเพื่อจะรวบรวมข่าวแล้วมา แจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับเปิดไปคลิปไหนก็เจอแต่คลิปแม่ลีน่าจังด่า <laughs> โอ้โหแม่ลีน่าจัง <laughs> สิ้นปีต้องไปรับรางวัลฮะด่าเก่งแห่งปีนะครับด่าโอ้โหด่า ด่า ด่าเนี่ยผมว่าเดี๋ยวต้องเกิดเหตุการณ์แน่นะครับไม่แม่ลีน่าจัง เส้นประสาทในสมองแตกก็คุณภูมิธรรมเส้นประสาทในสมองแตกนะครับเพราะ โอ้โห ด่า ผมไม่ได้โดนด่านี่ผมยังเส้นประสาทสมองขึ้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยนะครับ เปิดเลื่อนไปตรงไหนก็เจอแต่เสียงแม่ลีน่าจังนะฮะ กลายเป็น <laughs> โอ้โหด่าได้สะเด็ดน้ำจริงๆนะครับ <laughs> ท่านลองไปเปิดลองหาดูสิครับ คลิป แม่ลีน่าจังด่านะฮะ ด่า ทนายจะฟ้อง แม่ลีน่าจังผมว่าร่างฟ้องไม่ถูก <laughs> ทนายร่างฟ้องไม่ถูกแน่นะครับทนายร่างฟ้องไม่ถูกแน่ <laughs> โอ้โห เรียกว่าด่า <laughs> แก้ได้ทางเดียวครับถ้ากรณีลีน่าจังด่าใครนะฮะให้ทนายฟ้องเนี่ยหยุดปากแกไม่ได้หรอกครับต้องซื้อที่อุดหูมาครับทำเป็นไม่ได้ยินไปนะฮะ <laughs> กลายเป็นคลิปไวรัลไปเลยนะครับ ทนายร่างฟ้องไม่ถูกเลยครับ <laughs> ทนายร่างฟ้องไม่ถูกครับ สิ้นปีแม่ลีน่าจังได้รางวัลด่าเก่งดีเด่นแน่เลยครับ กับน้องอะไรอีกคนที่ใส่ไอ้ข้อผูสีชมพูชมพูนะฮะ ไม่รู้ว่าใครด่าเก่งกว่ากันนะครับ แต่ลีน่าจังเขาด่า <laughs> ทุกเม็ดเด็ดทุกดอกเลยนะครับแถมของที่ไม่มีนะครับ <laughs> ก็ไปให้ของลับด้วยเจ๊เอ๋กับแม่ลีน่าจังนี่ไม่รู้ว่าใครด่าเก่งกว่ากันนะครับเจอสองคนเข้าไปเนี่ยผมแม่น ต้องแก้ไขปัญหาโดยเอาหัวโขกกระดานฮะ <laughs> เป็นผู้ชายจะไปทำอะไรก็ไม่ได้นะครับมาไปเจอผู้หญิง <laughs> จิบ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 อย่างนี้เข้าไปเนี่ย จริงๆผมจะ อัปเดตสถานการณ์ข่าวให้มันแน่นอนรับฟังหลายๆฝ่ายก็ ไปเจอแต่คลิปลีน่าจังด่าอย่างเดียวเลยนะครับ หวยเหรอครับโอ้โห <laughs> ผมไม่ได้เป็นคน นั่งทางในดูมดดูหมออะไรได้แล้วครับมาเนี่ยนะฮะ ก็ขอให้ถูกหวยกันนะครับรู้สึกว่าตอนนี้ คงไปนั่งลุ้นหวยออกกันแล้วมั้งครับใกล้หวยออกแล้วเดี๋ยวผมจะไลฟ์สักพักเดียวนะครับ ไลฟ์สักพักเดียวแล้วก็ท่านก็ ไปฟังผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล <laughs> ขอให้สมหวังนะครับ ผมไม่ได้เล่นเลยครับมาเนี่ย จะซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อด้วยความเกรงใจคนขายนะครับ เล่นการพนันประทานโทษนะใครเล่นการพนันเนี่ยมีแต่นำความชิบหายเข้ามาสู่ชีวิตและครอบครัวนะครับ ไม่มีใครร่ำรวยจากการเล่นการพนันยกเว้นคนที่เป็นเจ้ามือและตั้งใจไปโกงนะครับ แม้แต่การเล่นไพ่ แม้แต่การเล่นไฮโล นะครับ โกงทั้งนั้นครับ โกงทั้งนั้นครับ จะปั่นจิ้งหรีดกัดกัน เอาแมงควางมาขวิดกันวัวลาน มันก็ผสมยาบ้ากรอกวัว นะครับ มันโกงครับคนโง่เท่านั้นครับที่จะไปเล่นการพนันนะครับ ยิ่งตอนนี้การพนันที่เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ย เราชนะมันไม่ได้หรอกครับมาเนี่ย ผมก็ยังไม่เข้าใจว่าคนไปหลงงมงายกับการเล่นการพนันได้อย่างไร นะครับโดยเฉพาะการพนันที่เล่นกันทางออนไลน์เนี่ย คนเล่นนี่ ประทานโทษนะโง่สุดๆจริงๆนะครับ ใช้คำว่าโง่สุดๆจริงๆนะครับ ไอ้ซื้อหวยนี่ มันเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับมีมาแต่ในอดีตกาลแล้วนะครับเพราะคนออกคือรัฐบาลออก รัฐบาลออกมันโกงไม่ได้เพียงแต่เราซื้อไม่ถูกเท่านั้นแหละครับ เลขมันมีตั้ง99ตัวแล้วมันถูกตัวเดียวอะ มา ผมเองไม่เล่นเลยครับไม่เล่นเลยนะฮะ ท่านอย่าไปเล่นการพนันเลยครับ มีเท่าไหร่เราก็ประหยัดกินประหยัดใช้นะครับเพราะเรารู้วงเงินเราอยู่ว่าในกระเป๋าเรามีกี่บาทนะครับมา ได้ครับได้เลยครับจะเรียกลุงเรียกพ่อเรียกอาเรียกอะไรก็ได้ครับเรียกได้เลยครับแล้วแต่อายุ รุ่นราวคราวพ่อนะครับรุ่นราวคราวอารุ่นราวคราวลุงก็สุดแท้แต่หนูจะเรียกเลยลูกนะ ผมไม่ถือครับได้ทั้งนั้นครับมาเนี่ย ตอนผมเดินทางมานะ ไปเจอเด็กนักเรียนครับเข้าไปทัศนาจรหรือไปประกวดแข่งอะไรที่ไหนมาก็ไม่รู้ครับ ผมลงไปทาน อาหารนะครับไปทานข้าวแกงที่ศูนย์อาหารนะครับ เด็กนักเรียนรุ่นลูกรุ่นหลานมา ขอถ่ายรูปเต็มเลยครับ โอ้ยรถบัสตั้งหลายคันครับมาขอถ่ายรูปกันเต็มเลยนะครับก็มีชาวบ้านมาขอถ่ายรูปโดยเฉพาะน่าปลื้มใจนะครับเด็กนักเรียนน่าจะชั้นป.4 ป.5 ป.6 ไปถึงม.1 ม.2 ม.3 นะครับมาขอถ่ายรูปด้วยนะครับแต่ตกใจมีนักเรียนคนหนึ่งนะครับไอ้ลาวก็บอกหนูมาถ่ายรูปเลยมันบอกพี่มาเรียกผมพี่ครับไอ้หนูคนนี้นะครับ ก็รุ่นน่าจะอายุสัก10 กว่าขวบครับเรียกผมพี่ครับพี่ผมขอเซลฟี่หน่อยได้ไหมบอกได้เลยลูก <laughs> โอ้ ไอ้หนูมึงเรียกใครพี่เนี่ยมันบอกเรียกพี่เลยครับมันก็หันมาถามมาบอกผมครับเรียกผมพี่ <laughs> โอ้โห คุณครูต้องไปบอกแล้วว่าจะเรียกใครเนี่ยมันต้องดูอายุนะครับ ตกกระจายครับเด็กรุ่นหลานเลยครับรุ่นหลานรุ่นเหลนเลยครับมาเรียกพี่ <laughs> ขำ ขำครับ พี่ขอเซลฟี่หน่อย ไม่ใช่หน้าอ่อนหรอกครับเขาคง เรียกอย่างนี้ติดปากมั้งครับเรียกใครก็เรียกพี่ไปหมด <laughs> ไอ้หนูสงสัยมันเรียกคุณพ่อตัวเองเป็นพี่ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ก็ไม่เครียดดีครับ มาตั้งแต่ เปิดคลิปไป ก็ครั้งแรกผมไม่ได้เปิดนะครับผมเป็นคนไม่ค่อยได้เปิดดูช่องดำช่องแดงอะไรอยู่แล้วครับไปเข้าห้องน้ำครับ ไปเข้าห้องน้ำครับไปเข้าห้องน้ำฮะ ไปเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำก็ ห้องน้ำติดกันครับ เปิดคลิปแม่ลีน่าจังด่า <laughs> ด่า แล้วก็คงจะเปิดไอ้ช่องดำค้างไว้มั้งด่าวนไปวนมาอยู่นั่นนะครับโอ้โห ด่ากู เข้าห้องน้ำไม่ได้เลยนะแม่ลีน่าจังด่าจุกเลยนะครับ แล้วท่านรองนายกท่านก็บอกจะฟ้องคนที่ ไปด่าเขาด้วยนะครับ ไอ้คนเปิดคลิปแล้วก็ไอ้คนด่าก็พอจะโดนฟ้องด้วยไอ้คนเอาคลิปไปแชร์ต่อนี่จะโดนฟ้อง สงสัยรวมๆกันแล้วจะโดนกันไป เป็นหลายรายมั้งครับในประเทศไทยเนี่ยนะครับเห็นเอาเสียง ลีน่าจังไปเปิด <laughs> แชร์ไปต่อด้วย โอ้ยปวดหัวฮะทนายปวดหัวก็แล้วกันนะฮะมาเนี่ย ถ้าลองเดินไปที่ไหนนี่ครับมีแต่คนเปิดคลิปให้ฟัง <laughs> เรา มันก็ลำบากนะครับพอเรามียศมีตำแหน่ง เป็นนักการเมืองอะไรเข้ามาเนี่ยมันเหมือนผู้แสดง เหมือนผู้แสดงบนเวทีนะครับผู้แสดงบนเวทีประชาชนเขาเลือกตั้งเราเข้ามาเขาเป็นผู้ชมนะครับแสดงถูกใจเขาก็ชื่นชม เขาจะชื่นชมนะครับ เหมือนกับประชาชนไปชื่นชมแม่ทัพภาคที่2นะครับ พอไม่ถูกใจประชาชนเขาก็ด่าเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับดีว่าเขายังไม่ขว้างรองเท้าขว้างแก้วขว้างขวดนะครับ ใจต้องนิ่งนะฮะใจต้องนิ่งนะครับใจต้องนิ่งจริงๆนะครับ ใจต้องนิ่งจริงๆถ้าไปเครียดกับ คนชมคนด่าแล้วก็มันก็จะเครียดมะเร็งก็จะถามหาเอานะครับ สมัยอดีตท่านนายกประยุทธ์นะครับ ใหม่ๆท่านก็จะเครียดอย่างนี้ครับมีคนไป คอมเมนต์ด่าท่านบ้างอะไรบ้างนะครับ ท่านก็ ให้ทีมงานรวบรวมดูผมก็ไปบอกเป็นธรรมดาครับ มันไม่ถูกใจคนทุกคนละครับมาเนี่ยบางครั้ง ตัวเราเองเรายังด่าตัวเราเองเลยว่าไม่น่าทำอย่างนั้นนะฮะ สมัยท่านนายกประยุทธ์ท่านก็ไม่เคยฟ้องใครนะครับไม่ฟ้องใครนะฮะ ไม่เคยฟ้องใครนะครับ 8-9 ปีมั้ง 8-9 ปี ที่ผมมาพูดเพราะว่าผมได้มีโอกาส พูดคุยกับท่านบ่อยนะครับ ไปพบพูดคุยกับท่านบ่อย อดไม่ได้แล้วครับจะมีคนรักคนเกลียดเป็นธรรมดานะครับ ถ้าเราอยู่บ้านเนี่ยอยู่เฉยๆยังมีคนมาด่าหน้าบ้านเลย ผมก็มีคนด่าครับมาเนี่ยสมัยเป็นผู้บังคับการที่จังหวัดกาญจนบุรีนะ ไอ้คนมันเป็นลูก กรรมการวัด สติมันไม่ดีครับมันก็เป็นลูกศิษย์วัดฮะ แล้วมันใช้ดาบเนี่ยไปก่อเหตุฆาตกรรม ท่านเจ้าวาดวัดหนองขาวนะครับเป็นวัดที่พัฒนา ให้คนขายผ้าขมงขม้านะครับผมก็ไปจับกุมตัวโอ้โหมันด่าผมเหนื่อยเลยครับ มันสติไม่ดีฮะคนสติไม่ดีนะครับด่าผมนะครับผมเอาไปขังที่โรงพักหนองขาวผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรมันครับผมรู้ว่าคนบ้านะครับ